อ่าวพัทยาชายหาดพัทยานี่ก็เป็นชายหาดที่ใช้ เป็นที่พักตากอากาศของแยงกี้ของทหารจากอเมริกา หลังจากวันที่เป็นวันพักผ่อนวันหยุดของเขาเขาก็จะมาที่พัทยา มันก็เลยทำให้ธุรกิจ นะครับ เรื่องอุตสาหกรรมทางเพศเรื่องโสเภณี นะครับของเรานี่ มีความ ที่ เป็นอาชีพที่ นะครับทำให้มีรายได้หรือ มีความที่พัฒนาเจริญอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าช่วงที่มันเป็นรอยต่อเชื่อมต่อเนี่ยมันสามารถนะครับสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้นะครับเพราะว่าทหารที่เข้ามานี่ก็หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นคนที่มาอยู่ที่เมืองไทยเป็นแสนคนก็ว่าได้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลนะครับก็ถือว่า นะครับ เปิดโอกาสหรือว่าเพื่อเป็นการ สันทนาการนะครับทั้งภาครัฐหรือว่า ภาคเอกชนประชาชน นะครับมันมันได้ทั้งฝ่าย ที่ไปทำงานและได้ที่ฝ่ายมาใช้จ่าย นะครับมันก็เลยไม่มีใครเสียผลประโยชน์อะไร ฉะนั้นเนี่ยเราจะไปว่า นะครับว่าเอ๊ะทำไมนะครับเราถึงเป็นประเทศที่มีสภาพ มีชื่อมีเสียงด้านนี้ไปได้นะครับมันก็อาจจะมาเหตุผลเนี้ย ช่วงเชื่อมต่อนะครับหลังจากปี สองพัน ห้าร้อย เป็นต้นมานะครับเราเราก็มี นะครับสำนักโคมเขียวเนี่ยสำนักหญิงงามเมืองทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงที่มันจะดังกระฉ่อนไปไกลทั่วโลกนี่ก็คงเป็น ช่วงสงครามอินโดจีนสงครามเวียดนาม นะครับ มันก็เลยเกี่ยวพันเชื่อมต่อมาจนถึงยุคปัจจุบัน ทำให้ใครนะครับที่เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ ก็มีรายได้นะครับจะว่ากันไปแล้วนะครับใครที่ ไม่ว่าจะทำทั้งตรงหรือเป็น sideline นะครับหรือว่าทำเป็นฟรีแลนซ์นะครับก็ทำให้เขาสามารถมีรายได้ รายได้ในอุตสาหกรรมนี้เยอะมากฉะนั้น นะครับแต่นะครับรายได้ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะถูกนะครับจัดสรรปันส่วนไปให้กับ เจ้าหน้าที่รัฐที่มาดูแลเป็นส่วยใต้โต๊ะนะครับแล้วก็เจ้าของธุรกิจคนที่มีอิทธิพล แต่ผลประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ นะครับผู้หญิงถูกรังแกนะครับถูกเอาเปรียบถูกขูดรีดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้า เรานะครับจะมีการให้ความคุ้มครองนะครับมีการให้ จดทะเบียนให้ถูกต้องนะครับซึ่งในกลุ่มประชุมม็อบนะครับล่าสุดที่ผ่านมาเขาก็มีการออกมาเรียกร้องเรื่องนี้นะ ว่าประเทศเราเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมทางเพศเนี่ยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น destination of sex tour ของโลกเนี่ยครับเป็นซ่องของโลกนี่ที่ต่างชาติเขาว่าเราเนี่ย แต่เรากลับเมินเฉยนะครับปล่อยให้ธุรกิจนี้ อยู่ใต้ดินนะครับอยู่ภายใต้ นะครับผู้มีอิทธิพลนะครับสร้างกระแสเม็ดเงินเหมือนบ่อนนะครับเราปฏิเสธที่จะมีบ่อน อย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย แต่ธุรกิจบ่อนคนไทยก็ยังเล่นจะก็มีการเปิดเล่นอยู่ทุกจังหวัดทุกอำเภอเหมือนหวยใต้ดินนะครับเราไม่อยากให้มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องไม่อยากให้มีการขายหวยใต้ดินนะครับเอามาบนดินอย่างถูกต้องรัฐบาลทักษิณเคยเอาขึ้นมาแล้วก็ถูกตีตกนะครับจากฝ่าย conservative จากฝ่ายอนุรักษ์นิยม ว่าเราเป็นประเทศเมืองพุทธไม่ควรจะมีนะครับธุรกิจอุตสาหกรรมกันแบบนี้ แต่ก็เหมือนปากว่าตาขยิบนะครับปิดตาข้างหนึ่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มันก็เลยนะครับทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้ตกไปอยู่การควบคุม นะครับ ตกไปอยู่ในมือของผู้มีอิทธิพล นะครับแล้วก็ส่งเงินนะครับสร้างเม็ดเงินนะครับนี้ ทั้งๆที่รัฐบาลน่าจะได้ภาษีนะครับจากอุตสาหกรรมเรื่องของการพนัน คาสิโนก็ดีเราจะได้เม็ดเงินจากภาษีอุตสาหกรรมที่เป็นทางเพศ นะครับ เข้ามาใช้จ่ายผู้หญิงนะครับที่เข้ามาทำงาน นะครับในอุตสาหกรรมนี้ แทนที่จะได้รับการดูแลแทนที่จะได้รับสวัสดิการเยี่ยงแรงงานในภาคอื่นของประเทศชาตินี้ ก็จะถูกมองดูถูกนะครับเหยียดหยามเป็นอย่างกับปีศาจนะครับทั้งๆที่เป็นเม็ดเงินเป็นอาชีพเป็นงานเหมือนกัน นะครับฉะนั้นก็จะเห็นนะครับในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ออกมานะครับเรียกร้องการแก้ไขการปฏิรูป ประเทศนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเขาก็เรียกร้องให้ มีสิทธิเสรีภาพของการเป็นโสเภณีนะครับการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะมองข้ามเรื่องประเด็นอย่างนี้ไปได้ ไม่ได้นะครับในในฐานะที่ผมอยู่ในแวดวงของการท่องเที่ยวพอมาบอกว่าเราเป็น destination of sex tour นะครับ อยู่ที่พัทยาภูเก็ตเชียงใหม่ที่ไหนก็ตามนะครับพัทยามี sex tour มี sex show นะครับมีร้านที่ประกอบกิจกรรมอย่างนี้แม้แต่เรื่องของการนวดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาบอบนวดแผนไทยปัจจุบันไม่ปัจจุบัน คาราโอเกะมันถูกแฝงนะครับแล้วเม็ดเงินนั้นนี่ก็ถูกจ่ายไปให้ผู้มีอิทธิพลตำรวจ นะครับหรือว่านายทุนนะครับนักเลงอะไรต่างๆในท้องถิ่น แทนที่เม็ดเงินมันจะได้ถูก นะครับเก็บมาเป็นภาษีบริหารประเทศเราจะได้รู้จำนวนที่แท้จริงนะครับถ้าจดทะเบียนให้มันถูกต้องเราจะได้รู้จำนวนที่แท้จริงว่าเรามีแปดล้านคน ที่เป็นโสเภณี หรือเรามี สองจุดแปด ล้านคนที่ตามงานวิจัยของจุฬา ลงกรณ์ นะครับหรือว่าตาม มูลนิธิ Foundation of นะครับของเซเซลนะครับ ที่เขาว่าเรามีแปดล้านคนฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีงานวิจัยเราไม่มี นะครับ บันทึกข้อมูลที่จะไปแย้งเขานะครับเขาก็สำรวจมาฉะนั้นเราอย่าไปปฏิเสธนะครับเรากลับมามองดูตัวเราเองนี่แหละว่าประเทศเราเนี่ยนะครับเราจะมีทางออกข้อดีเราก็มีแต่ข้อเสียหรือว่าลานที่เราจะออกหาทางออกให้กับปัญหาเราเนี้ยเราจะทำกันอย่างไรนะครับแต่ที่ผมไป เกี่ยวข้องน้องยุ่งในอุตสาหกรรมนี้ก็เห็นนะครับคอมมิชชั่นดีมากในค่าน้ำ ถ้าเราพาไปเที่ยวแล้วก็บวกบวกบวกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมีไปทุกที่ จะไปว่าเขาก็ไม่ได้และการที่เราไม่เอามาข้างบน นะครับมาเปิด ให้มันถูกกฎหมายนะครับลงทะเบียน นะครับ ให้มันเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายนี่เราก็ไม่สามารถตรวจสอบเช็คได้ว่านะครับเรามีจำนวนเท่าไหร่เราจะแก้ไข เราจะคุ้มครองนะครับสวัสดิการและ การกดขี่ข่มเหงรีดไถเอาเปรียบ นะครับผู้ที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ได้นะครับฉะนั้นมันก็ถูกนะครับ ครอบงำ นะครับและก็ นะครับดูแลโดยนายทุนหรือผู้มีอิทธิพลและก็เป็นธุรกิจการฟอกเงิน นะครับมันก็จะมี เม็ดเงินนี่ไหลเข้ามา สนับสนุนนะครับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองแม้แต่ตำรวจในท้องที่ผู้มีอิทธิพลในท้องที่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านะครับ เรา ได้รับเม็ดเงินตัวนี้อยู่ ก็เห็นจากที่เขาไปจับนาตาลีนะครับอาบอบนวดนาตาลีแล้วก็มีให้ฝ่ายปกครองให้กองปราบให้ท้องที่ให้คนนั้นคนนี้เขาจดไว้หมดน่าอายไหมครับน่าอายปฏิเสธได้ไหมครับ ก็ปฏิเสธปฏิเสธไปนะครับเขามีบันทึก คุณเขาจ่ายใครจ่ายใครจ่ายใคร แทนที่เม็ดเงินนี้จะได้ถูกจ่ายให้รัฐบาล นะครับเราจะได้รู้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายอย่างที่ผมอ่านไปแล้วนะครับว่าจำนวนประเทศในโลกนี้ที่เขามีโสเภณีก็มีกันทุกประเทศนั่นแหละนะครับหลายประเทศสิบกว่า ยี่สิบกว่าประเทศในโลกนี้เขาก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายขึ้นทะเบียน นะครับมีใบอนุญาตเสียภาษี ว่ากันไปเลยนะครับรัฐก็จัดสวัสดิการดูแลเหมือนคนที่ทำงานใช้แรงงานอาชีพอื่นๆอย่างนี้นี่ครับมันถึงจะดีจะงาม แต่รัฐบาลบ้านเรานะครับมัน นะครับไม่รู้ว่านะครับเขามีความรู้เขาเข้าใจนะครับแต่พอบทที่จะเป็นในการลงปฏิบัตินะครับก็จะถูก ผู้มีอำนาจหรือว่าผู้มีอิทธิพลนะครับที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับ ออกมาตีให้ตกออกมาต่อต้านเพราะว่าเม็ดเงินในอุตสาหกรรมนี้ มันมีมหาศาลนะครับยกตัวอย่างก็คือสมัยที่รัฐบาลทักษิณเนี่ยนะครับ รัฐบาลทักษิณนี่เอาเรื่องของหวยเนี่ย ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดิน ตอนนั้นนี่ผมยังทำงานที่ธนาคาร ที่ต่างจังหวัดอยู่ นะครับ และผมก็รู้สึกว่านโยบายของรัฐบาลนี้แปลก จะปลดหนี้จะพักหนี้ อ่านะครับให้การทุนการศึกษานะครับ อำเภอละคนสองคนสองคนนะครับไปเรียนที่ต่างประเทศรัฐบาลส่งเรียนโดยเอาเงินจากหวยนี่แหละ นะครับแต่มันมีผู้เสียผลประโยชน์ ในอำเภอตอนนั้นผมอยู่อำเภอเล็กๆในจังหวัดมหาสารคาม นะครับเจ้ามือหวยรายใหญ่ของอำเภอ สองสาม คนนะครับโอ้ยรายได้หาย รายได้หายผมรู้ได้ไงเขามาพูดกับผมเองเพราะเขาบอกว่าเขาซื้อประกันชีวิตกับผม ผมมีอาชีพพิเศษคือขายประกันชีวิตด้วย เขาส่งผมปีละประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ เป็นประกันแบบสะสมทรัพย์ก็ช่วยเหลือกันนะครับรู้จักกัน เราก็ แต่เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าปีหน้านี้จะส่งได้ไหมเนี่ยรายได้ผมนะเคยได้นะงวดหนึ่งเป็นแสน หักค่าใช้จ่ายแล้วเป็นแสนขึ้นแสนแสนบาทขึ้นนะครับเขาขายเนี่ยในอำเภอเล็กๆนะครับ แต่ว่าพอรัฐบาลทักษิณเนี่ยเอาหวยขึ้นมาบนดิน เนี่ย รายได้เขาหายเลยโอ้ยภรรยาเขานี่เกลียดนะครับพรรค นะครับของรัฐบาลทักษิณมากนะครับฉะนั้นคนที่เสียผลประโยชน์เหล่านี้มีอยู่ทุกอำเภอมีอยู่ทุกจังหวัด นะครับเพราะว่าทุกอำเภอต้องมีเจ้ามือหวยละสองสามเจ้า นะครับเจ้ามือใหญ่ๆนะ ฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นกระแสนะครับที่จะต่อต้านรัฐบาลทักษิณเพราะ ผู้มีอิทธิพลผู้มีเงินผู้เคยมีเงินมีรายได้จากอุตสาหกรรมการพนันการซื้อหวยใต้ดิน เขาเสียผลประโยชน์อันนี้ผมเห็นกับตัวเห็นกับตาเลย ไปเล่าให้เขาฟังนะครับเขาเล่าให้ผมฟัง ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาออกมาต่อต้านช่วงนั้นจะเป็นช่วงเสื้อเหลืองนะครับ ปิดสนามบินหรือเปล่านั่นแหละครับออกมาต่อต้านต่อต้านต่อต้าน จนทุกวันนี้นะครับหวยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับลอตเตอรี่ก็ขายแพง ฉะนั้นเนี่ยนะครับในบ้านในเมืองเราเนี่ยการที่จะออกมาทำอะไรเนี่ยนะครับที่มันทำให้ คนที่เขาเสียผลประโยชน์เนี่ยในทุนนะครับคนรวยเนี่ยนะครับที่เขาเคยหากิน สะดวกสบายง่ายๆกับอาชีพที่มันเป็นอาชีพที่จ่ายตำรวจเดือนละไม่กี่พันแต่ทำรายได้เขาเดือนละหลายแสนบาท นะครับเขาก็ต้องลงขันนะครับลงขันกันออกมาต่อต้านพรรครัฐบาลแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องมองให้เห็นหลายๆมิตินะครับว่าที่ไปที่มานะครับของการ นะครับล้มรัฐบาลที่ผ่านมามันเกิดจากอะไรใครได้ใครเสียผลประโยชน์ นะครับแต่วันนี้นะครับผมเอาเรื่องของ โสเภณี ไทยแลนด์เป็นซ่องของโลกนะครับเป็น brothel ของของโลกนะครับเป็นซ่อง มีแต่โสเพโสเพณีกะหรี่นะครับร่วมแปดล้านคนคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้นี่ต่างชาติเขาว่าเรานะ เราไปสำรวจตัวเองโดยจุฬาก็บอกว่ามีประมาณสองล้านแปดแสนคน มีผู้ชายประมาณ สองหมื่น คน ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอย่าปฏิเสธเลยนะครับเรามาสำรวจตัวเองแล้วหาทางแก้ไข ฉะนั้นอุตสาหกรรมเนี้ยนะครับเราต้องยอมรับ ถ้าเราเอาขึ้นมาได้รัฐบาลจะมีเงินจากรายได้จากภาษี นี้สักเท่าไหร่นะครับไม่ต้องไปจ่ายให้กองปราบไม่ต้องไปจ่ายให้กรมการ นะครับปกครองหรือว่าใครปลัดปกครองใครที่เข้าไปดูแลไปเก็บสวย นะครับโรงพักท้องที่ หรืออะไรต่างๆแถวรัชดาแถวเพชรบุรี มีเยอะไปหมดนะครับพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่ทุกจังหวัดนะครับมีมีเยอะไปหมดเลยแล้วปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็อย่าปฏิเสธเลยเหมือนบ่อนการพนัน ฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลนะครับ เป็นรัฐบาลที่ กำลังจะหาเงินนะถ้าหาใครเป็นนั่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังไม่ได้ก็มาเอาผมนี่นะครับไอ้ติ๊กจะไปให้ฟรีไม่เอาตังค์นะครับเพราะรัฐบาลนะครับกระทรวงการคลังต้องหาเงิน คุณต้องหาเงินมาใช้นี่นโยบายการเงินให้ ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปเป็นคน จัดการดูแล เพราะเราถังแตกเพราะเรา นะครับรัฐบาลกระทรวงการคลังนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมาก็ต้องไปไปหาเงินแหละ ไปรีดภาษีขึ้นภาษีอะไรต่างๆแต่ไอ้เรื่องที่จะหาเงินแบบ แบบมันได้เนื้อเนื้อเน้นเน้นง่ายๆอยู่แล้วทำไมคุณไม่ทำคุณเอาอุตสาหกรรมโสเภณีซ่องกะหรี่ในประเทศไทยเอาขึ้นมา คุณจะได้อีกเป็นแสนล้าน คุณเอาอุตสาหกรรมการพนันหวยใต้ดินขึ้นมาคุณจะได้อีกหลายแสนล้าน นะครับคุณจัดให้มีการเลือกตั้งเร็วๆนะครับนี่ก็ ผมพูดไปตั้งอาทิตย์นึงแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องจัดให้มีการเลือกของส่วนท้องถิ่นก็ข่าวกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาแล้วนะครับมาประมาณปลายตุลานี่ต้นตุลานี่ก็จะเริ่มนะครับ กรุงเทพมหานครผู้ว่านะครับเมืองพัทยาก็จะต้องมีเลือกตั้งนะครับสทอบต นะครับอบจ นะครับนี่เป็นแสนแสนล้านนี่เงินเหล่านี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย มันอยู่กับนายทุนมันอยู่กับนักธุรกิจนะครับรัฐบาลสามารถ จัดสรรเก็บขึ้นมาได้เลย ถ้าทำแบบนี้สินะครับประชาชนจะชื่นชมยินดีจะปรบมือให้ จะแซ่ซ้องสรรเสริญนะคุณจะอยู่อีกห้าปีสิบปีคุณก็อยู่ไป แต่นี่คุณอยู่มาหกปีนะครับรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยผมต้องตำหนิดังๆแบบนี้ผมถึงออกมาพูดมาเล่าไอ้แบบแบบนี้เพราะว่า คุณมีโอกาสแต่คุณไม่ทำคุณมีมาตราสี่สิบสี่ คุณก็ไปทำในสิ่งที่ ที่ ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับแต่ไอ้เรื่องที่คุณมีทุกอย่างมีอาวุธมี power มีอำนาจ มีการสนับสนุนจากกองทัพทุกเหล่าทัพ นะครับ คุณมีกฎหมายนะครับคุณมีสารรัฐธรรมนูญนะครับคุณมีคสช.คุณมีทุกอย่างอยู่ในมือแต่ทำไมคุณไม่จัดการในเรื่องที่ คนอื่นมันจัดการไม่ได้ถ้าคนอย่างคุณทำไม่ได้แล้วใครมันจะทำได้ ขนาดรัฐบาลทักษิณเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินก็ยังถูก นะครับถูก เขาเรียกอะไร ลงขัน นะครับฉะนั้นลงขันไล่ลงขัน ด่านะครับไล่จน ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นรัฐบาลประยุทธ์นะฟังผมนะฝากแชร์เรื่องนี้นะครับไปให้มันดังๆไปถึงกระทรวงมหาดไทยไปถึงกระทรวงกลาโหมไปถึงทำเนียบรัฐบาล นะว่าประยุทธ์ คุณมีทุกอย่าง หนึ่งคุณเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดิน สองคุณเอาธุรกิจอุตสาหกรรม ซ่องโสเพณี อุตสาหกรรมน้ำกามในประเทศไทยนี้เอาขึ้นมาอยู่บนดิน คุณทำให้ได้ตรีตา นะครับลงทะเบียนออกกฎหมายคุ้มครองดูแลแรงงานนะครับที่เขาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ ให้สวัสดิการเหมือนแรงงานในภาคอื่นโดยทั่วไป เงินจะได้มาอีกหลายแสนล้านบาทต่อปี นะครับหลายแสนล้านบาทมากนะครับไม่ว่าหวยใต้ดินนี้ผมว่าได้เป็น ห้าหกแสนล้านบาทต่อปี ทำบ่อนการพนันทำคาสิโนให้มันเป็นกิจลักษณะไม่ต้องไปเล่นที่ต่างประเทศ นะครับเรานี่มีรถยนต์นะครับออกไปเล่นที่บ่อน ที่ไม่ว่าจะเป็นที่ลาวนะครับที่เกาะสองพม่า ที่ อะไรนะครับสามเหลี่ยมทองคำ ที่ปอยเป็ด นะครับที่ทางใต้ นักธุรกิจ นะครับนักท่องเที่ยว นักการพนันจากประเทศไทยทั้งนั้นที่ไป นะครับแล้วก็มาอ้างว่าประเทศเราเป็นเมืองพุทธ คุณไปในพัทยาไปดูนะครับที่ Walking Street หรือว่าในย่านที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ คุณพาครอบครัวลูกไปเนี่ยคุณจะไม่กล้าขับรถผ่านในบางย่านเลย นะครับมันบาร์โกโก้เต้นโชว์ใส่จีสติง คุณจะอธิบายลูกหลานคุณว่าอย่างไร ไหนบอกว่าคุณเป็นเมืองพุทธนะครับคุณบอกให้เอาทำไมมันไม่ปิดไม่เก็บไม่อยู่ในสถานที่คุณจัดให้มี sex show sex tour นะครับเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองแล้วคุณก็บอกว่าคุณ เป็นประเทศที่มีศิลปวัฒนธรรม มีวัดวาอาราม นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแต่ผมบอกเลย เขามาเสพกามเสพเซ็ก เขามาใช้บริการเขา booking sex tour มาที่เมืองไทย นะครับรัฐบาลนะครับองค์ททท.นะครับกรมการกองท่องเที่ยว กระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณต้องรู้ต้องเห็นเรื่องนี้นะครับคุณต้องเข้าใจ คุณอย่าปิดตาข้างหนึ่ง ครับคุณอย่าทำเป็นไม่ได้ยิน คุณอย่าทำเป็น นะครับไม่รู้นะครับแล้วคุณก็ได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจแบบนี้อยู่ แล้วคุณก็ไปอ้างบอกว่าเปิดให้บางเมือง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นะครับปากว่าตาขยิบ อย่าทำแบบนี้เลยครับน่าอาย น่าสงสารทำให้มันถูกให้มันต้องมันจะได้ไม่มีโสเภณีเด็กมันจะได้ไม่มีการขูดรีดกดขี่ข่มเหงคนที่อยู่ เป็นแรงงานในอุตสาหกรรมนี้ ฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะพูดเรื่องการเมืองในช่วงท้ายแต่วันนี้ ผมว่าเอาเรื่อง โสเภณี เอาเรื่องอุตสาหกรรมนะครับการ พนันคาสิโนบ่อนขึ้นอยู่บนดิน เอาเรื่องอุตสาหกรรมซ่องโสเภณีกะหรี่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ เอาขึ้น มาอยู่บนดิน นะครับจดทะเบียนให้มันถูกต้อง เพื่อเป็นการสร้างรายได้ผมจะบอกวิธีการสร้างรายได้หาเงินให้กับประเทศในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจนะครับตกต่ำมากมายขนาดนี้เรามีแต่กู้กู้กู้รัฐบาลนี้หาแต่เรื่องเรื่องการกู้ ไม่คิดนโยบายหาเงินนะครับผมมาบอกคุณสามเรื่องแล้วนะ จัดการเลือกตั้งขององค์การส่วนท้องถิ่นให้ไว เพราะการเลือกตั้งองค์การส่วนท้องถิ่น นะครับสมาชิกผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเขาใช้เงินแต่ละคนนี่ประมาณ ห้าแสน ถึง สองล้านบาทต่อคน จะมีเงินหมุนเวียนเป็นแสนกว่าล้านบาทเกิดหมุนเวียนแสนกว่าล้านนี่หมุนเวียน สองสาม รอบในสามเดือนก่อนสิ้นปีนี้นี่ โอ้โหนะครับจะทำให้ธุรกิจนะครับการเงินมีเงินสะพัดใน ตลาดบ้านเราสองก็คือ เอาอุตสาหกรรมโสเภณีกะหรี่ ชัดไหมครับฟังฟังดูปากรัชชานะครับกะหรี่ เอาขึ้นมาจดทะเบียนให้ถูกต้อง นะครับเก็บภาษีให้ถูกต้องคุณจะได้เงินอีกหลายแสนล้านบาทต่อปี นะครับเอาอุตสาหกรรมการพนันคาสิโนโดยเฉพาะหวยใต้ดินเอาขึ้นมาอยู่บนดิน คุณจะได้เงินอีกหลายแสนล้านบาท หลายแสนประมาณ ห้าหก แสนล้านบาท นะครับ เพื่อมาเป็นรายได้ ของรัฐบาล คุณอย่าจะตั้ง ตาจะไปกู้คุณอย่าตั้งตาแต่จะจะไปขึ้นภาษีแวต ภาษีมูลค่าเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็คิดได้อยู่แค่นี้ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปนะครับนะให้คนเขาเก่งเข้ามาถ้ามีทรัพยากรมีอำนาจมีอาวุธมีตำรวจมีทหาร มีนักกฎหมายนะครับมีศาลรัฐธรรมนูญมีคสช.ทุกอย่างที่คุณมี นะครับเป็นสัพพะกำลังของคุณเต็มที่แล้วคุณทำไม่ได้แล้วก็ อายผมนะ อ่าผมไม่ได้มีความรู้อะไร อายผมนะ อายเด็กนักเรียนนักศึกษามัน มันยังไม่ได้เรียนจบปริญญาตรี เขาก็มีความคิดความอ่านนะครับออกจะมาออกมาเพื่อถามถึงอนาคตของประเทศชาติ จะพัฒนา นะครับจะให้ ประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้มีการพัฒนาไปอย่างไร ฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องแบบนี้นะ นะครับฝากแชร์นะครับคุณ สิริพัฒน์นะขอบคุณมากนะครับแชร์ไปหน่อย แชร์ไปดังๆนะครับผมจะบอกวิธีการหาเงินกับรัฐบาลแบบนี้แหละ อย่าได้แต่นะครับคิดอะไรไม่ออกก็กู้อย่างเดียว นะครับเอาเงินมาแล้วจะใช้จ่ายเงินก็ใช้ไม่เป็นจ่ายไม่เป็นนะครับ จะแจกเงินยังให้คนด่า สองโปรเจกต์ต่างๆนี่ก็ถือว่าล่าช้าแทนที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเอาเงินมาเป็นหนี้กว่าที่มันจะกระตุ้นจ่ายได้นี่ นี่มันก็มีดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ การกระตุ้นมันต้องรีบจ่ายรีบเอาเงินไปลงไปในตลาดให้มันได้หมุนหลายๆรอบ นะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับมันเป็นเรื่องง่ายๆถ้าคุณจะแจกก็รีบแจก คิดเยอะเรื่องวุ่นวาย ไอ้เรื่องที่ควรจะทำไอ้เรื่องที่มีสิทธิ์นะครับคุณมีอำนาจในการที่จะเข้าไปหา นะครับไปเอาผลประโยชน์ของรัฐบาลของประชาชนกลับเข้ามาเนี่ย คุณกลับไม่คิดทำนะครับเรื่องโสเภณีเรื่องซ่องนะ กะรีเนี่ยนะครับทำให้มันถูกต้องซะเงินมหาศาล เรื่องอุตสาหกรรม บ่อนพนันหวยใต้ดินเอาขึ้นบนดินซะเงินมหาศาลโอ้ไม่อยากบอกเลยเนี่ยนะครับบัลลังก์ก็มาจ้างผมนะ วันนี้เจอกันขอบคุณมากสวัสดีครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.